สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการวิถีชนนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ ผมมีวิธีการตอนกิ่งไม้ ซึ่งไม่เหมือนใครนะครับ ผมจะนำวัสดุเหลือใช้ จาก ขวดเปล่าที่เรารับประทานกันหลายแบบหลายขนาดนะครับ เอามาทำกิ่งตอน แล้วแต่ใครจะต่อยอดยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ผมจะพิสูจน์ได้เห็นว่าขวดเปล่าที่เราใช้ หรือที่ใส่อาหารหรือน้ำดื่มต่างๆที่เราเอามาใช้กันเนี่ยนะครับ มันสามารถ ก่อให้เกิดประโยชน์นะครับจะเป็นอย่างไรจะได้ผลอย่างไรวันนี้ติดตามผมครับ หลายคนอาจจะได้เจอผม คลิปนี้คลิปแรกนะครับ ไปติดตามไปดูกันขอบคุณครับ ครับก็อุปกรณ์นะฮะเท่าที่เห็นนะครับก็มี เนี่ยนะฮะเศษวัสดุขวดเปล่าที่เรา ใช้แล้วก็ทิ้งกันนะครับอย่างเช่นนี่ก็ใส่พวก น้ำนม หรือว่าน้ำหวานเครื่องดื่มต่างๆนะครับเราก็เอามาให้เกิดประโยชน์แต่อันนี้ผมได้ทำเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ใส่ดินนะฮะใส่ดินเข้าไปในนี้นะครับดินโดยทั่วไปนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับอันนี้ผมจะมาถ่าย วิธีการตัดให้ดูว่าตัดเป็นแบบไหนนะครับ นะฮะก็ขวดแบบนี้คือแล้วแต่นะฮะขนาดว่าโอเคบางอันเนี่ยถ้าเกิดว่ากิ่งใหญ่หน่อยแล้วก็ใช้ เลือกเอานะครับว่าขวดใหญ่เราก็เลือก กิ่งใหญ่ๆนะครับผมจะตัดให้ดูนะฮะลักษณะของการตัดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะฮะตัดตามรอยมาอย่างนี้นะครับ นะครับ ตัดมาอย่างนี้นะครับ สังเกตให้ดีนะครับการตัดตรงนี้ จะต้องตัด ยังไงนะครับตรงนี้จะต้องกากบาทนะครับเพื่อสำหรับ กิ่งไม้ ที่จะเข้าไป นะครับให้เป็นลักษณะแบบนี้ครับ ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นะฮะให้เป็นกิ่งแบบนี้สำหรับ กิ่งเข้าไปนะครับเนี่ยฮะเขาจะเป็นแบบนี้ เพื่อกิ่ง นะครับลักษณะแบบนี้ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้นะครับ นะอย่างที่เห็นเดี๋ยวขั้นตอนในการตอนเดี๋ยวเราไปดูกันอีก นะครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวติดตามเราไปเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับ และนี่ครับเราก็ได้ไปใส่ดินมานะฮะก็คือลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็เอาดินนะครับใส่เข้าไปในขวดดินธรรมดาเนี่ยฮะดินโดยทั่วไปนะครับหรือ ถ้าไม่มีดินก็ไปซื้อดินมาแล้วก็ใส่เข้าไปในขวดแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้นะครับ ใช่ไหมฮะ ครับ ใส่ดินแบบนี้เตรียมดินแบบนี้ไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เลือกกิ่งนะครับ เราก็ต้องทำการ ปอก นะครับเลือกดูนะครับว่ากิ่งไหน เราก็จะทำการปอก ลักษณะการตอนเหมือนตอนทั่วไปนะครับ ก็ต้องเอาเนื้อเยื่อออกให้หมดนะครับ ช่วงนี้นะครับเราต้องดูว่าเราต้องขูดเนื้อเยื่อออกให้หมดนะครับจะให้มี นะครับ เพราะว่าถ้าเรามีเนื้อเยื่อเนี่ยนะครับ น้ำมันก็สามารถที่จะเดินผ่านได้เราก็ ขูดให้มัน สะอาดสะอาด นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ นี่นะครับ ใส่เข้าไป ง่ายๆเลย นะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าได้ลักษณะแบบนี้นะครับ นะฮะ หลังจากนั้น เราก็เอาเชือก มัด นี่นะครับแค่นี้เราก็จะได้ กิ่งตอนมะนาว แบบ วัสดุเหลือใช้จากขวดนะครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า กิ่งที่ตอนไว้ ได้ประโยชน์และผลเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามกันครับ สำหรับการตอน กิ่งมะนาวด้วยขวดเหลือใช้วัสดุเหลือใช้ก็ในลักษณะแบบนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า กิ่งที่เราตอนกันไว้นะครับ จะได้ผลอย่างไรนะครับ นี่คือมะนาว พื้นเมืองของทางจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ก็จะมีลูกทั้งปี แล้วก็ ดกนะฮะ ตลอด นะครับ มะนาวก็จะทนนะเปลือกบางนะครับ น้ำก็จะเยอะนะครับผม ก็จะมีลูกทั้งปี ก็พอดีจังหวัดฮะ ช่วงนี้มะนาวก็เริ่มจะบางแล้วนะครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่นะฮะวันนี้เราจะพา ท่านผู้ชมมาดู สิ่งที่เราได้เคยตอนไว้นะครับ ประมาณสัก เดือนหนึ่งฮะ เห็นรากไหมครับ ก็จะออกขาวเต็มเลยนะครับ นะฮะ ได้ผลแน่นอนครับ วิธีการทำแบบนี้เราไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำนะครับฝนตกลงมาก็ จะเป็นการถ่ายเท ข้อดีก็คือ เราสามารถลงหลุมได้เลยนะครับไม่ต้องไป อบ เข้าลงอบเข้าเตาเข้าอุโมงค์อบอีกนะครับสามารถลงดินได้เลย เพราะว่า รากจะแข็งแรงและเคยชินกับการกินอาหารจากดินนะครับ เพราะฉะนั้น วิธีการอย่างนี้ ก็เหมาะ ทั้งสองอย่างคือนำวัสดุเหลือใช้มาใช้งานแล้วก็ ตอนกิ่งไม้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ยังไงฝากผู้ชม พิจารณาและตัดสินใจลองทดลองทำกันดูนะครับ ใครจะต่อยอดอย่างไรทางเราวิถีชนยินดีนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับนี่คือรายการวิถีชน ขอบคุณอย่างสูงครับ